ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออยดั้มซิ่งครับ วันนี้ พามาดูรถเกี่ยว คันนี้เป็น บริษัทเกษตรพัฒนาครับอุตสาหกรรมเป็นรุ่น เจ้าช้างไวไฟ นี่ก็จากการรอรถขนมาครับรถขนเพิ่งมาถึง จอดรอพักใหญ่ๆ ธรรมดาครับตุ๊กๆก็ช้าหน่อยเพิ่งมาถึงครับ ก็ถ่ายข้าวเสร็จก็ลงเกี่ยวต่อครับ เสร็จไปทีละเจ้าทีละเจ้า ก็ถ่ายข้าวเสร็จก็ลงเกี่ยวต่อครับ เสร็จไปทีละเจ้าทีละเจ้าแล้วก็ค่อยหยุด เสร็จเจ้านี่ก็จอดนอน ธรรมดาครับก็รถขนก็เป็นตุ๊กๆครับก็ช้าหน่อย ไม่เหมือนรถเครื่องยนต์ครับ รถเครื่องยนต์รีบไปรีบกลับ เจ้านี้ก็คือข้าวสูงครับ ขนาดตัดชั้นบนครับข้าวยืนจะเป็นข้าวสูง ก็ เอาเขาครับ ฟางน้อยครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นต้นสูงอย่างนี้ถ้าเขาตัดให้ต่ำหน่อยก็จะได้ฟางเยอะครับแต่อันนี้เขาตัดแค่ช่วงบนปลายๆครับพอดีเป็นข้าวยืน เสร็จไปแล้วครับอุ้มหนึ่งครับสองตัน เจ้าช้างไวไฟ ตัวนี้เป็นเครื่องมิซูครับ มิซูบิชิครับไม่มีเทอร์โบ อันนี้คือเพิ่งติดเทอร์โบครับฤดูกาลแรกครับในการติดเทอร์โบ แต่ก่อนก็ไม่มีเทอร์โบไม่มีพักครับจะเป็นเสียงดังหน่อย ก็ออกไปแล้วครับ ออกไปมันเลงต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูครับตอนเกี่ยวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ รอตามชมคลิปตอนต่อไปกับออยดัมซิ่งครับขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามรับชมมาโดยตลอด ขอบคุณครับ วิ่งเอาวิ่งเอาเลยครับพี่น้อง